เอา มันยังจมลงเลิกบานนี่ ค่อยๆ ไม่หัก
เดี๋ยว
ไม่หัก ไม่หักพี่น้อง ต้องหาใหม่ๆก่อนครับผม สวัสดีครับผม เมืองรถพี่น้อง กูแขกหางานในเฮ็ดแล้วนะครับผม โอ้ มาไถให้ มาผู้เดียว
เดียวก็เฟี้ยวได้
เมืองรถพี่น้อง เอ็ดหยังก็ได้ล่ะ ฮะ
มันจะโดดห้องเฮ้ย
โอ้ยบ่มีตาวะครับรถ
เบรกผู้ยุ่งว่าเบรกเอสบ่แม่น
โอ้ยบ่ต้องใส่เบรกกัน แบมโบแล้วว่ามันเบรกบ่อยู่นะ เอาแบมโบเลย โอ้ยพี่น้องไง ถอยลงมายังโศกว่าไม่ตาวะตาบ่มื่นบ่
ว่า
ฮะ
อ่ะบ่มีตายถอยลงถึกบ่
คือซัวเนี่ยครับรถ
โอ้
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ
นี่ครับกูแขกหายไปโดนครับกลับมา
ค่
หาคอนเทนต์ในเฮ็ดระบาดเลย
าดินแห้งวะนี่บ่
โอ้ มึงพี่น้อง ตกโศกตกโศก ตกคลองน้ำถอยลงมาจังไหนคือตกลงมาเลย
ถอยมานี่แล้วนี่
โอ้หางมันขัด หางมันขัดกับอัน
แม่น
ห้องอ่ะนะ อ๋อพี่น้องหางมันขัด หางมันขัดมันเลย แม่ง แขนกลางงอเลยพี่น้องมึง แขนกลางงอเลย มึงอย่าไปยืมคุ้ยผู้ใดขี่เด้อนี่ <laughs> ขี่คุ้ยคุ้ยกับข้าเด้อนี่ โอ้ยสัวตายแท้ขับรถไหมพี่น้อง
อย่าเว้าอย่าเว้าอายเพิ่น อายคน
ขับรถมันนี่ ห้างหลายคันมันขับสัวตายแต่ถอยลงไปยัง
มันก็ย้อนมันฉี่ไรมามันห่างอะนะ
โอ้ยพี่น้องขายมันกระขวด มันคืออยู่คุ้มเอาว่าสันนี่เนาะ <laughs> ห้อยเกือบยางอ้อมรถเลยพี่น้อง
มันบ่มีเนาะ
โอ้ยขี่กาก็ นี่แหละพี่น้อง ต้องซอยเจ้าของวินอย่างเดียว
วิ่งบ่คือกัน
วินบ่ขึ้นกะแล้ว เอิ้นจอมมันบูมา ขึ้นอยู่ดอกเฮ้
เล่นในบ้านบ่เคยวิ่นนะบ้าน
บ่เคยวิน ห่วยกินเหล้าหลายๆว่าเราเมาบ่
จะเมา
เราเป็นวินเนาะ โอ้ สร้างตำนานอีกแล้วโกแขก นี่พี่น้องปีที่แล้วอะมองนี่ได้ครับ โกแขกนำเอาเข้าขาด คันนี้ล่ะพี่น้องปีกายปีที่แล้วนะครับ ย่ามนี่ล่ะ
ตกตัวรวยรวด
เผาหลูดไหมครับเผาหลูด เผาขางเลยไหม เผาขางหลูดครับ
มันเชื่อน่ะบ่มันคือผุแถใหม่
เหยียบขึ้นนี่ดอก ค่อยๆเอา
มืดหลาย
โอ้ยฝาให้บ่เล่าหรอบ่ ว่าแม่นเฮาว่าแม่นสายบู่ได้นี่
แล้วนี่จังได
ฝาให้ก็เปลี่ยนใหม่ได้พี่น้องมันแตกทีนึงล่ะเอาแล้วบ่นี่
เดี๋ยว ลองมึงขึ้นบ่ ยายทำไมฮัก
ฮะ โอ้ยขี่กากครับขับรถ อ๋อเหยียบกันฟรีจักหน่อย ขี่ไล่ครับขับรถก็ได้ บ่ขึ้น บ่ขึ้นพี่น้อง ไม่มันน้อยโพดบ่ โอ้ยมันลงหลุมเลิกคัก
ถึงแล้ว
<laughs> วัดบาด ถอยลงมาแหงมือมึง ระวังหัวจุกเด้อ นี่แหละพี่น้องมองนี่ปีที่แล้วครับอยู่เลาะอยู่มะเลาะนี่แหละครับพี่น้องเผาขาด เพราะว่ามันเป็นไส้นะครับ บ่แม่นว่าขาดหรอกมันหลุดไอ้ฟันเฟืองมันหลุด ฟันเฟืองเผาขางนะครับมันหลุด
ไม่ครับ
<laughs> โอ้ โหแขกเอ้ย เอาเน็กเจ้า ห้องเลิกไปยังกล้าถอยลงมามันจะคิดว่ามันบ่ค่าได้เนาะ หางพ่วงพร้อมครับพี่น้องเอ้ย
ตัวเด็ดศูนย์นั่นนี่
ฮะ
ตัวเด็ดศูนย์ขาดไปนี่
ไว้ ศูนย์แห้งบ่ ศูนย์แห้งเอาคืนเลยเอง <laughs> นี่พี่น้องเหลือนิดหน่อยนี่แม่ให้เหลือนิดหน่อยนี่แม่ นี่ครับที่ตรงนี้20 ไร่นะครับผม นี่เพิ่นมาตอนบ่าย ไถดินทรายครับพี่น้องไถกับบ่ได้งามนะครับรถเป็นฟรีหลาย นะครับไถโอ้หญ้าหกแห้งครับผม <laughs> โอเค สร้างตำนานอีกแล้วโกแขกนี่ ครับหมุนเอาหารอบหัวจุกมันก่อนครับ เอา มันยังจมลงเลิกบานนี่ หาหัวจุกมันก่อนครับ
วิทย์ว่าวิทย์อันนี้ว่ะ
วิทย์แล้ววิทย์แล้ว <laughs> บ่เฮ็ดซอยเด้อบ่เฮ็ดซอยเด้อ บ่ได้เฮ็ดค่าก็บ่ได้เอาขึ้นเอง ไม้มันน้อยครับพี่น้องไม้มันสั่น หาได้เท่านี้ละ ไม่น้อยสิไปงัด เสาแดนผู้ใดแล้วมา <laughs> เอาเน็กเจ้า นะครับเรื่องสิไผก็บ่อยากมันเกิดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเกิดมาแล้วก็ต้องแก้ไขไปครับ เนี่ยครับห้องน้ำเนี่ยสูบน้ำนะครับผม สูบน้ำเลิกเลยล่ะ เนี่ย ฝนตกเศร้าได้ 2-3 มื้อ <laughs> เอ้ยคักแท้ ไปนั่งยังอยู่รอรถอะนะ นั่ง <laughs> สมผืนมึงแน่ เอาเน็ก ได้ที่ขี่มาอะไรได้ผม ขับรถมาสั่นอยู่รถห้างหลายคันล่ะ มันจะคิดว่ามันบ่ค่าแล้วครับมันถอยลงมา นี่เด้ห้อยเพิ่นปาดเนี่ย ปกติก็เอาหางปาดลงปาดลงอ่ะบาดนี้มันตกหลุมที่นะครับมันเบรกกูอยู่ รถถอยนี่เบรกส่วนมากเบรกก็อยากอยู่ได้พี่น้อง มันอยากด่วนหลังหลาย รถเก่าๆอ่ะ เอาสิขึ้นบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นไปนำกันอีกจักรอบนึง ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้น <laughs> บ่ต้องจมบ่ต้องจม บ่ต้องจม ค่อยๆ ไม่หัก ไม่หัก ไม่หักพี่น้อง ต้องหาใหม่ก่อนครับผม เอ๊ะหันหน้าว่ามึงกล้องหน่อยก็ซัวเถอะเด็กขับรถเหงื่อแตกเลย
บอกเลย
ยั่วยั่วนะพี่น้องเมื่อยได้เลยนะเมื่อยได้เบรกไม่ โอ้ มันใกล้จะไปแล้วแต่ว่าหางมันนี่ตีแกนคุดเลยพี่น้อง แกนกลางงอ นี่แหละพี่น้องเอ้ย รถค่าหางค่ำ กับไอ้ ถอยต่ำต้นไม้ถ้าหางมันขึ้นจังเสียนะ ถ้าเป็นของฟอร์ดนะพี่น้องบ่ฟ้าให้กับแกนกลาง บ่ฟ้าให้กับแขนกลางงอหักขาดไปครับผม ก้ามปูแตก ประมาณนี้ เอาคือว่าหมุนไป ต้องเอาไม้ขึ้นมาก่อนครับปลดโซ่ <laughs> สร้างตำนานอีกเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตามกันต่อครับผม